ท้าผม คนที่เชื่อในอุดมการณ์ผม ผมเชื่อว่าฟ้าดินรับรู้ทุกอย่างรับรู้ วันนี้ผมมาเพื่อพิสูจน์ จำไว้เลยเราคือคนไทย สิ่งใดก็ตาม หากผมผิด ผมก็รับโทษ
ครับ
กฎหมายมีอยู่สามเรื่อง กฎหมาย ข้อเท็จจริง และเจตนา
คุณประสิทธิ์คิดว่าเขามีเจตนาอะไรทำไมถึงมาโจมตีเราในเรื่อง
ก็รู้รู้กันอยู่ว่าผม เป็นยังไง นะ ดูคลิปก็จะรู้กันอยู่ว่าผมเป็นยังไง คนสามพัน มีปัญหาสามร้อย ปลุกระดมปลุกปั่น นะ เดี๋ยวจะมีเอกสารแจกว่าปลุกปั่นยังไง โทรไปหาทุกรายว่าทำลายผม ว่าผมเป็นคนไม่ดีอย่างนู้นนี้ คนเรา ถ้าผมไม่ดีตั้งแต่อดีตที่ผมทำธุรกิจมา ผมเพิ่งมาระดมทุนเพื่อธุรกิจ แยกให้ไอ้ออกนะ แชร์ลูกโซ่ เอ็ม แอล เอ็ม กับระดมทุนเพื่อธุรกิจ การระดมทุนธุรกิจมี สิบห้า ข้อในโลก มีเรื่อง crowdfunding มีเรื่องอื่นๆ อีกมากมาย ซึ่งเดี๋ยวผมจะให้เอกสารให้กับทุกคน ให้รับรู้ให้เข้าใจ อนุชเอา ปานเอาเอกสารมาดู เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพูดคร่าวๆนิดหน่อยแค่นั้นเอง เดี๋ยวผมขอไปเจอผู้การก่อนนะครับ